สบายดีสวัสดีค่ะทุกทุกคนสบายดีเอฟซีทางฝั่งไทยฝั่งลาวแหละต่างประเทศเด้อจากน้องอ้อนกับทักทายสบายดีเด้อจ้าทุกคนทุกคนน,อน้องมณีน้อน้องอ้อนก็จะมาอธิบายให้ฟังคือเรื่องเรื่องนี้มีคออเมน์คอมเมนหนึงน่งเนาะทุกคนทีเพิอ่าทีเพินอ่าคอมเมนมาหาน้องอ้อนว่าทําไมทําไมคนลาวเนาะที่นิยม อาผ้าแบบยาติพี่น้องมาเที่ยวไทยนาะแต่กระเหลื่องที่ซองก็คืออ่าคนแรงงานมาไทยขนาดน,นี้แล้วแรงงานไทย แล้วคนไทยสิมีงานเหตุบอกเพราะว่าคนต่างดาวแย่งงานเบิดนะทุกคนน้องออนก็จะมาขอเล่าเรื่องแต่กะอธิบายให้ฟังเนาะบางคนเขาก็ยังบอกขาใจนะทุกคนโอเคนอะกจากทุกคนก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และที่สําคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องออนนําเด้อจ้าเผื่อเป็นกําลังใจให้น้องออนทาคลิปต่อๆไปแต่ทุกคนโอเคแต่ทุกคนเขาเรื่องเลยเนาะคืออันดับแรกเนาะคือแบบเป็นยังจังแบบว่า พาพอ่อเมยญาตีพี่น้องเนาะมาเที่ยวไทยเนื่องจากว่าเนาะลูกเป็นคนทำามาเห็ุงานอยู่ไทยเนาะทุกคนและก็หางเงินได้อยู่ไทยแหละได้ไปเที่ยวได้ยังได้กินของที่มันมีประโยชน์เนาะสิ่งบ้างแบบของแบบของมันราคาถือเนาะและก็สามารถเงินรักพันเงินรักพันรักย่างนี่นนก็สามารถเที่ยวได้หลายมือได้เนาะทุกคนเที่ยวได้หลายมือคือแบบว่า ไปพักอยู่หันไปเที่ยวอยู่หันค่ากินค่าเง,งมันกับโบแพงคือทุกบางบางอย่างกะแค่สิบบาทบางอย่างกะส้าบาทยี่สิบสามสิบาทนะทุกคนแต่ถ้าไปเทียบเงินอยู่ลาวเนาะอ่าก๋วยอ่าก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งกะประมาณสี่ สองหมื 25, ่นหาพันก็คือเสาหาพันหรือสามสิบพันกีบเนาะทุกคนก็นคือหาสิบบาททกสิบบาทเนาะแต่ถ้าว่าเขากินในหลานธรรมดาหลานขางถน,นนเนาะทุกคนตุย่างก็สิบป,ประมาณสามสิบบาทเองนะบอกเลยเนาะยิงเป็นต่างจังหวัดแห่งถึกนะบอกเลยอยู่ในกรุงเทพนีสิบป,ประมาณสามสิบบาทเนาะเพิ่นคายก๋วยเตี๋ยวสามสิบสี่สิบบาทพิเศษพิหนังหรือหาซิบในวันก็นเป็นเหนือก็สิบป,ประมาณหาสิบเนาะทุกคนแต่ที่ผ้ามาผ้าพอเมมาเที่ยวเนาะ คือแบบอยากให้เพื่อนมาเบิงความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยเนาะว่ามันสะอาดมันอรังการมันแบบอ่าคือแบบว่ามันยิ่งใหญ่มันพัฒนาไปไกลขนาดใดแบบจากที่เฮาเป็นเด็กบ้านหนองเข้าอยู่แต่กับพ่อแม่อยู่แต่บ้านหนองเนาะเฮาบ่ได้เขาในเมืองคันว่าเข้ขาในเมืองทางบ้านเฮากะซีประมาณบบวะถ้า,ถาบอกเลยว่า แถบจะบบคอยด้หูย่างอยู่ทางบ้านเนาะเพราะว่าน้องอ้อนเป็นคนคนหนึ iin, you, ่งท right ah, ี่บบคอยหูเรีองบ้านเรีองเมืองตัวเองเพราะบันไดเนาะเนื่องจากว่ามาเหตุงานอยู่ทย่ไหนแต่หน่อยแหละกะซีอาซึมซับซึมสับอ่าวัฒนวัฒนธรรมของประเทศไทยเนาะซึมสับการใส่ชีวิตซึมสับการแบบใส่ใจเนาะซึมสับการแบบคล้ายๆว่าอยู่ได้อยู่เป็นแบบคล้ายๆว่าเฮาอยู่เป็นเอาหูทุกอย่างเลยนะแบบเอาหูอีหยังมันถืออีหยังมันแพงอีหยังมัน ควรใส่อีแงมันบควรใส่อีแงังมันดีอีแง่งมันบอดีนะ้นะนอ้องอ่อนคือขูเดืีนยนี่ก็เลยแบบอยากพาพ่อเมย์อยากพาญาติพี่น้องมาเที่ยวประเทศไทยนาอมาชื่นอามาไห้มาเห็นมาเที่ยวมากินสําคัญคือแบบยังไห้มาเพิินมากินคลองแสบแสบยังเสรนก็นคือแบบอาหารทะเลคือกันนะทุกคนมันสดขนาดไดเน้องมันสดขนาดไหนเนื่นองจากว่าประเทศลาวเฮาประเทศลาวบออา เป็นประเทศที่บดติดกับทะเลเนาะคือแบบคืออย่างเ็ษประเทศไทยถามมาไปเที่ยวคือว่าไปเทียวเว่ยวเวียดนามจีนอย่างประมาณนี้เนาะเวียดนามอย่างกัมพูชัยอย่างเอ่อกาน้องอ้อนบอหูเนาะเพราะว่าน้องอ้อนมาเห็ุงานอยู่ไทยน้องอ้อนกะจะพาพ่อแม่มาเที่ยวพายาตีพี่น้องมาไทยราะมีอาเอือน้องเข้ากับมาไทยนะแบบคกล้ๆว่าสิ้นอ่า คลายว่าชินกับการอยู่ไทยเนาะชินกับการอยู่ไทยชินกับการใส่ชีวิตนะนะทุกคนมันก็เลยเหตุให้ว,ว่าเฮ้าเนี่ยอยากพาพอเม่มาเที่ยวมาเบิงมาส่งนอบอกเลยน้องออนย่างทะเลผาพอไปเที่ยวในเมืองของประเทศไทยเลยในแบบในเมืองที่มันยังไง,ง,ง,งในแบบไฟแสงสีลายๆนะทุกคนน้องอ้นยังทะเลผ้าไปน้องเหมือนจะว่าเวลามันบ่หีนะทุกคนนี่เนอะคือเป็นเหตุผลที่บอกว่าจะเป็นผู้ไดผู้ได้กับผ้าพอเมย์มาเที่ยวไทยพามาแบบ พายอยากตีพี่น้องมาเที่ยวไทยเนะยาะเนื่องจากว่าอาหารมันถือราคามันราคามันจับต้องได้เนาะแล้วก็คลองมันมีคุณภาพนะคือแบบคลองสดๆดใหม่ๆเห็ดโหลดกินโหลดอย่างประมาณนี้นะและที่สําคัญก็คือเฮาเห็ดงานอยู่ไทยเนาะเฮาสามารถภาพอแมเที่ยวได้เฮาภูจัก ทัวสารทิศของปฏเททยถึงแต่บุคุณตักเขก้ากระเสิร์ชหาใน Google ได้เนาะทุกคนเลยเรียกว,ว่าพยายามถามผู้คนไหนนะทุกคนเคเนอะเรียนนี้พอจบไปเรื่นงอ่าเรื่องที่สองนะทุกคนเรื่องที่สองคือเนื่องจากว่าอ่าคนเขามาเหตุงานร้ายปานนี้คิดไม่แย่งแบบว่า มาแย่งคนไทยเหตุงานนะคนทา,ามาอกาม่าอาคนหลาาคนต่างดาวอ่าคนตา่างนานาเพว่าจะเป็นเลาากัมพูชาเวียดนามอ,อย่างประมาณนี้เนาะอามาเหตุงานมาแย่งงานคนไทยน้องอ้อนบอกเลยนะงานอยู่ไทยมันแทบจะแบบว่ามันมีถูกถูกจังหวัดถูกป่านถูกหมู่บ้านถูกเมืองถูกแบบถูกสาธารณรัฐิตเพราะว่าคนไทยเขาต้องการแรงงาน ทางดาวอยู่แล้วนะบอกเลยพอบางคนตีคนให้เพิ่นกะได้ว <einfach sh eds> ่าเพิ่นไม่ว่ารายไดเพิ่นมันหน่อยนะเพิ่นกะเพิ่นกะขึ้นยังเสียงก็ขึ้นน้องงอนคือกันกะไปเห็นงานอยู่ประเทศไทยมันได้รายได้ลายครัวคนไทยก็เฉียนกันเนาะเขากลับไปเห็นงานอยู่เกาหลีอยู่สหรัฐอเมริกาอยู่อ่ายประเทศเนาะทุกคนสิงคโปร์สิงคโปร์เกาหลียังเข้าไปเบิดถูกถูกประเทศนอะทีแบบมันสางรายได้มันสางรายได้มากกว่า ที่เขาอยู่ในประเทศไทยนอ้องเขาก็สมัรถน้องอ้อนก็คือกันเนาะน้องอ้อนก็เป็นคือกันแล้วเขาก็เป็นคือกันที่ไปทํางานอยู่ต่างประเทศแต่ใด,ดมันได้ร้ายกว่าเนาะถามมาไปแยง่งไปแยง่งแรงงานไทยบอกบอกเลยเนาะอาต่างดาวโบคิดที่จะไปะแยง่งแรงงานคนไทยเลยนะเพราะว่าอ่างานเที่ยวเห็ดเขาบ่ได้เข้าใส่เฮือแห้งเนาะทุกคนเข้าใส่เฮือแห้งเข้าใส่กําลังกายกาลังใจและก็คนไทยเพิินกา ใจดีที่จะยอมรับเฮาเนะาะเฮาบอกว่ามีบัตรบโบมีบัตรเังเพื่อนกะสามารถไปต่อไปยังไหนเพราะว่าเขาคุยกันได้เนาะทุกคนเลิกงานอ่าเลิกงานคลายว่ะเลยเวลาก็ไดเนานะเพราะว่าคนเฮามันอยู่กันด้วยที่ใจเนาะเพื่อนกะตอบแทนด้วยเงินเพื่อนกะเพื่อนกะดีกับเฮาเนาะทุกคนยังเช่นน้องอ้อนคือกันเนาะน้องอ้อนเกี่ยวกัใส่โตน้องอ้อนเองเนาะคือเลิกงานเด็กบบเป็นยังบบว่าเพราะว่าอา่าเพาืเพเนะออ่อน,นกนนะนอ คล้ายๆว่ามียางกะแบ่งปั้นให้เฮามาโดยตลอดนะทุกคนมียางกะแบ่งปั้นให้เฮาตลอดเนาะมียางกะแบ่งปั้นให้เฮามาโดยตลอดเนาะบอกจะเป็นไปหันไม่มีไปหันไปไหนสื่อหันสื่อนี้มาฝากและเรื่องเงินก็เช่นการน้องเพิ่นกระตออแทนอย่างดีที่สุดเนาะ <_ S 1> วันยุดวันยัางบ้างห่างเพิ่นแถบแต่โบนิฮักนะบอกเลยเพิ่นเห็นเฮาเป็นแบบว่าเป็นลูกจ้างคนหนึ่งในะ <_ S 1> เพิ่นหักเพิ่นเฮาเพิ่นหักเพิ่น เพิ่นหัดเพิ่นหอมหางหอกกระตองหญิงเฮ็ดดีเฮ็ดงานในเพิ่นย่างเต็มถี่เลยเวลาไปเป็นชัช่วโมงสองชั่วโมงกะกอเป็นยังเนาะเพราะว่าเฮาอยุ่น้ำเพิ่นนะนะห้าแบบผักมือใดก็ผักใดเนาะแต่เฮ็ดงานนะอ่ะห้าเฮ็ดงานในเพิ่นนะห้เาเพิ่นยังเต็มถี่ห้างหอกกระตองเต็มถี่กับเพิ่นพ่อเม่น้องอ้อ,อนสอนมาด้วยตลอดนะบอกเลยว่าอ่า ไปยูไซกะไปค่ะให้เพิ่นหักเพิ่นหอมหละกะเห็ดงานในเพิ่นยางเต็มถี่เนาะบอคีขาวแค่้าวซื่อซาสจุดริสเนาะทุกคนคือมันแค่ว่ามันอยู่กันไหนเนาะมันอยู่กันไหนเเดืองเดืองๆพวงนี้เดืองแบบว่าเฮาเห็ดงานมันเลยเวลาไดนเนาะเลยเวลาไหแต่บางคนก็อาจจะบ่ไรนะ้เนาะแต่หูแต่งานบานเนาะบอกเลยงานบานเลยเวลาถูกบานนะบางคนถูกบานนะน้อยนักทีแต่บ่ยเพราะวะ่าเพิ่นดีกับเฮาเด้ เพิ่นใส่ใจดูแลเฮาเพิ่นแบบบ่หายเฮายิ่งแยมแตมใสตลอดพอเฮาคือมันคือคายว่าแบบเฮาบ่คับที่เฮาบ่คับใจเนาะคับที่คือค่ะว่าคับที่อยู่ง่ายคับใจอยู่ยากนอ้องเป็นคำสุภาษิต <c oughs> สุภาษิตของขี่เพิินหมาอานมาคือแบบขับที่อยู่ง่ายขับใจอยู่ง่ายแต่น้องอ้อนที่อยู่คือบโบหับง่าเนอคือแบบสามารถอยู่ได้สามารถเงียบๆเตียมใจได้ทีบอกเลยเนะาะคนนดังๆบอกเลยว่าโบได้คิดทีจะไปแยง่งไปแยง่งแรงไปแยง่แยงคนไทยเนาะไปแย่งคนไทยเห็นงานเลยเด้อเนาะจ้าทุกคนอ่าเพราะว่าราคาแบบค้ายๆว่าก้านตอคล้ายๆว่าค้าแห้งถือกะ แร้งงานต่างดาวเผิ่กนกระเห็ดยอมเห็ดเนาะถึงจะเสียขาใจใจร้ายบ่าจากทางบัตรทางเบอร์หรือทางแบบบรจากค่าห้องค่าห้องค่าน้ำค่ขาขิ่นค่ายูค่าเชียแบบค่าบัตรอีกเป็นหมื่นๆน,นะบอกเลยแต่ละปีแต่ละดีแต่ละปีต้องอเทนั้นเท่าน,น,นีสามเดือนรายงานตัวที่อยังประมาณนี้คันยุดงานกะเสียรายได้ไปนะคือแบบมันรายยางเนาะถึงห้าอยูห้ากะเสียภาษีแต่ ซิมีบางคนเนาะที่เพิ่นบอด้อยูเพิ่นอยูแล้วเพิ่นบอด้เซียภาษซีคือแบบเพิ่นท่านละเหตุให้มันถึงตามกฎหมายนะทุกคนโอเคเนาะทุกคนคือบอกเลยนะน้องอ่อนกับตองข้อกาบข้อัพเดอร์จะท้าบอกยังผิดพลาดประกันได้นาะนน้องอ่อนกับบอกไปตามสิ่งที่เห็นสิ่งที่คิดแต่กับสิ่งที่แบบพบพอเนาะทุกคนคือแบบบอด้ คิดที่จะไปแย่งคนไทยแย่งเล่นงานไทยเห็นงานในไทยเด้อจ่ะทุกคนเนาะโอเคนอกจากคลิปนี้น้องอ่อนกับเขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ่ะถ้าบอบมนว่าบ,บ,าบาถูกอกถูกใจผูดได้กับน,น้องอ้อนกับตองกราบข้อทษข้อ,ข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 อแหวกเอฟซีเบสุกุสกคนเด้อจา้าไปแล้วจา้าสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย